สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ แฟนเพจนะครับ มื้อนี้ครูไทบ้านนอกนะครับ สิมาบายโบกนะครับ วิถีชีวิตของคนสมัยก่อนพี่น้อง อันนี้คือหมากม่วงน้อยนะครับ หมากม่วงน้อย หมากม่วง สมัยตะกี้มันอึดมันอยากนะครับ นี่ ผู้เฒ่าเพิ่นพาบายโบกนะครับ เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้นี่ ตัดหัวมันแหน่ว่าซั่น ใส่ในนี่ เห็นบ่ อันนี้ก็ใส่ในนี่ เพิ่นเอิ้นว่าบายโบก คนสมัยก่อนเพิ่นว่าบายโบกพี่น้อง นี่ เอาหลายๆ อัน บายโบก บายโบกคือหมายถึงว่า คนอีสานเพิ่นเอิ้นว่าบาย บายก็คือกินข้าวกับอิหยังก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นโบก นี่ อันนี้มันเป็นโบก เพิ่นก็เลยว่าเอาข้าวนี่กินกับหยังก็ได้ เป็นการบายนะครับ แต่ว่าคันเอาใส่ในนี่ใส่โบกนี่ เพิ่นก็เลยว่าข้าวบายโบกนะครับ เอา นี่ บัดนี้วิธีกินติ กินจั่งใด สมัยแต่ว่านี่ล้างแล้วนะครับพี่น้อง ล้างแล้ว สมัยแต่น้อยๆ นี่ สมัยน้อยๆ นี่กินจั่งใดติ
Oh, come on.
ข้าวบายโบก ข้าวบายโบก มะม่วงน้อย เนื้อของมันที่อยู่ข้างๆ เนี่ย มันก็จะซึมซับข้าว ข้าวซึมซับเนื้อไปด้วยครับ เพิ่นเอิ้นว่าบายโบกนะครับ สมัยน้อยๆ นี่แฮงคัก แซ่บแฮง ไปญาดกัน อยู่เฮือนนั่นแม่เฒ่าไวแต่กี้ โอ้ย ม่วนคัก ญาดหมากม่วงน้อยมาบายโบก ซุมื้อนี้เด็กน้อยบ่ฮู้จักพี่น้อง เด็กน้อยบ่ฮู้จัก แล้วก็เด็กน้อยกินบ่เป็น เพราะว่าหยังติ มันมีหมากม่วงหลายชนิด หลายพันธุ์นะครับ หมากม่วงใหญ่ก็เฮ็ดได้บ่ หมากม่วงพันธุ์ต่างๆ เฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้คือกันพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ได้รสชาติคือหมากม่วงน้อยเฮาเนี่ย หมากม่วงน้อยนี่คือมันเข้าเนื้อ เขาเรียกว่าบ่ายโบก ส่วนเนื้อที่มันเหลืออยู่จั่งซี้บ่พี่น้อง ก็กินได้ นี่แหละ เพิ่นเอิ้นว่าบ่ายโบก หมากม่วงน้อย คือหน่วยมันน้อยพี่น้อง แล้วก็ในมันใหญ่ เนี่ย เนื้อนิดเดียว มื้อนี้ขอขอบคุณนะครับ แฟนเพจนะครับ ที่รับชมนะครับ การบ่ายโบกนำกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ